โอ้ได้น่องงัวเด้อพี่น้องเอ้ย ได้น่องงัวมาอ่อมเด้อพี่น้องเอ้ยแกงอ่อมน่องงัว ไข่สายใหญ่ๆหลักก้อยพี่น้อง อ่อมเด้อแกงอ่อม เราได้นึ่งมาเด้อพี่น้องเอ้ย นึ่งให้เขาสุกมาแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ้ย นึ่งให้ดีๆทำความสะอาดนึ่งให้เรียบร้อยแล้วก็ พี่ว่าจะใส่พริกแกงไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย พริกแกงลงไปเลยพี่น้อง ชวนจะโคเลโคเลเข้ากันเลยพี่น้องเอ้ย โคเลเข้ากัน แกงอ่อมเด้อพี่น้องเอ้ย ชวนจะเอาน้ำล้างครกลงเลยพี่น้องเอ้ย น้ำล้างครกเลยพี่น้องเอ้ย คนเข้ากันดีๆ น้ำล้างโคกลงไปดีๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่อ้วนก็จะใส่น้ำปลาร้าจักทัพพี เด้อพี่น้องเอ้ย น้ำปลาร้าทัพพีหนึ่งพี่น้อง โอ้ ผงปรุงรสเลยพี่น้อง ผงปรุงรสเลยพี่น้อง เอาตั้งไฟเลยพี่น้องที่นี่ตั้งไฟแล้วก็เอาลูกโดดใส่พร้อมไปเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรอเขาเดือดเด้อพี่น้องเด้อที่นี่เด้อ โอ้เดือดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาข้าวขวดลงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวขวดคนไปดีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้หอมๆเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวขวดลงเลย หอมๆเลยพี่น้องเอ้ย ตามด้วยผักนางเลิศเด้อพี่น้องเอ้ยใบหอมชีพี่น้องลงไปเลย แกงอ่อมน่องงัวพี่น้องเอ้ย สูตรพี่อ้วนแซ่บๆโอ้โถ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 หอมๆเลยพี่น้อง ใส่ลูกโดดด้วยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย หม้อบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้อง โอ้วาย ตกเปะเลยไข่สายใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ไข่สายใหญ่เลยพี่น้อง น่าทานไหมจ๊ะ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย สุกแล้วก็ตักเสิร์ฟ แกงอ่อมน่องงัวแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ลูกโดดเม็ดบักใหญ่เลยพี่น้อง แซ่บๆนำกันเลยพี่น้องไข่สายใหญ่ๆ จวดๆเลยพี่น้องเอ้ยของแซ่บมื้อนี้ แกงอ่อมแกงอ่อม จวดๆสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้พี่อ้วนได้ แกงอ่อมน้องงัวเด้อพี่น้องเอ้ยใส่ผักอีเลือดพี่น้องแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย น้องไอ้ไข่สายใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ย ทางไกลทางไกลมากินข้าวกับพี่อ้วน แซ่บๆนำกันเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง โอ้ยาวแท้ ไข่สายใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย มีผักชีพร้อม ผักชีมาแอมพี่น้อง โอ้สดน้ำดูพี่น้อง โอ้ นัวนัว แซ่บ อาหารอีสานพี่น้องแกงอ่อมน้องวัว ใส่สายใหญ่ๆเลยพี่น้อง ลูกโดด โอ้แซ่บพี่น้องเลย โดนๆได้กินเทื่อนี่แซ่บเด้อพี่น้องเลย โอ้ ยาวเถอะล่ะพี่น้อง โอ้ใส่ผักอีเลิศโอ้ พี่น้องเลย พี่น้องเลย ยาวโพด พี่น้อง ร้อนอยู่พี่น้อง โอ้หากินยากพี่น้องเลย อ่อมน้องวัว ผู้เฒ่าบอกว่าโอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง อ่อมสุดนี้แซ่บคักเพิ่นว่ะ น้ำมันต้องเอาหลายพี่น้องเพราะกุจุพี่น้องแซ่บ รสนัวเลยแหละพี่น้องเลย บู๊สุดยอดลูกโดด พี่น้อง โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลย โอ้เพชรลูกโดดพี่น้อง พี่ยังเพชรคักเนี่ย โอ้ โอ้ รากกล้วยพี่น้อง ขาวๆยาวๆรากกล้วยพี่น้อง แซ่บนัวแซ่บนัว ผักอีเลิศพี่น้อง แซ่บ พี่น้องลองทำดูอย่างพี่อ้วนทำเด้อพี่น้องเอ้ย เครื่องแกงก็รู้อยู่เนาะพี่น้องเนาะเครื่องแกงแต่พอสมควรเติบ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเค็มหอมๆ เกลือตำลงไปพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าใส่ผงนัว ใส่ข้าวคั่วพี่น้องแซ่บ โอ้ถ้าตำผักนางเลิศโอ้ หอมหอม แซ่บหลาย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ โอ้ อ่อมน้องวัวนี่แซ่บเว้ยพี่น้องเอ้ย โอ้กิน ไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับลาละครับอย่าเก็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะสวัสดีครับผม